คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ครับขอเพียงแค่ชนะนัดเดียวใน VNL เท่านั้นนะครับเพราะเขามองว่าตอนนี้ทีมชาติเกาหลีของพวกเขาเนี่ยตกต่ำอย่างมากนะครับหลังจากนะครับพวกเขามีอันดับโลกเนี่ยที่ต่ำกว่าเวียดนามนะครับนั่นก็คือเวียดนามเนี่ยอันดับโลกดีกว่าพวกเขานะครับซึ่งวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็พูดถึงสไตล์วิธีการเล่นของเกาหลีในยุคใหม่นะครับในการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยว่าผลงานของเกาหลีเนี่ยจะสู้กับทีมชาติไทยแล้วเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเจอกับเกาหลีในสนามแรกนะครับนัดสุดท้ายซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีและการวิเคราะห์เกี่ยวกับทีมชาติเกาหลีจะเป็นอย่างไรนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า VNL เนี่ยก็ใกล้ที่จะเดินทางเข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทีมชาติไทยของเรานะครับจะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบหก นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สำคัญต่อทีมชาติไทยมากๆถ้าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะอเมริกาได้นะครับบอกได้เลยว่าในการลุ้นโอลิมปิกเนี่ยลุ้นกันได้ยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วนถ้าแพ้เนี่ยก็ขอให้ได้มาสักหนึ่งเซตนะครับโอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับทีนี้ครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันสักนิดนึงนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยของเราครับจะมีโปรแกรมเจอเกาหลีด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบนะครับเจอกันเวลาตีสามครึ่งนะครับแน่นอนว่าการเจอเกาหลีเนี่ยทีมชาติไทยจำเป็นที่ต้องชนะทีมชาติเกาหลีให้ได้นะครับเพื่อนๆถ้าทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่สามารถชนะทีมชาติเกาหลีได้หรือแม้กระทั่งเสียเซตนะผมบอกได้เลยว่าทีมชาติไทยเสียหายหนักมากครับเพราะว่าถ้าเราแพ้เกาหลีเนี่ยคะแนนจะติดลบมากเลยนะครับแต่ถ้าเราชนะและเสียเซตเนี่ยคะแนนก็จะไม่ได้บวกเยอะเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นการเจอเกาหลีสามต่อศูนย์เซตเท่านั้นนะครับเป็นสิ่งที่โอ๊คมองว่า ทีมชาติไทยควรจะชนะเกาหลีให้ได้ครับทีนี้ครับวันนี้ Oaker มีคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ VNL ในครั้งนี้นะครับและแน่นอนครับหัวข้อคลิปของพวกเขาเนี่ยเขาพูดประมาณว่าสถานะปัจจุบันของเกาหลีเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกนะครับซึ่งเป็นอันดับที่ต่ำกว่าเวียดนามนะครับพวกเขาหวังว่าจะชนะใน VNL เพียงสักหนึ่งครั้งนะครับแหมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติเกาหลีเนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยพูดกันแบบนี้ดีกว่าเนาะก็ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับด้วยการที่มีการถ่ายสายเลือดใหม่เนาะกัปตันคิมไม่ได้เล่นให้ทีมชาติเกาหลีนะครับทำให้ทีมชาติเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะชุลมุนชุลเกพอสมควรนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในการแข่งขันทางด้านของเอเชียนเกมเลยผลงานไม่ดีครับ VNL เนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับผลงานของเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆทำให้ คอมเมนต์ของแฟนเกาหลีเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยมั่นใจในทีมมากสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยจงยิ้มนะครับหลังจากพ่ายแพ้นะเป็น feeling ของแฟนเกาหลีนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเราต้องมีนักกีฬาเนี่ยที่ไปเล่นที่ยุโรปหรือจีนหรือญี่ปุ่นบ้างเพื่อที่จะได้เรียนรู้วอลเลย์บอลขั้นสูงแต่เงินเดือนในเกาหลีเนี่ยสูงมากจนไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่นออกนอกประเทศสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องยอมรับกันว่าเราเนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในการเล่นต่างประเทศเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าการได้ไปเล่นในต่างประเทศเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้โอ๊คแอบเห็นด้วยนิดนึงนะครับโอ๊ครู้สึกว่าแน่นอนว่าเงินเดือนที่เกาหลีเนี่ยเยอะจริงเพื่อนๆนะครับพอเยอะจริงปุ๊บเนี่ยนักกีฬาก็ไม่ต้อง challenge ไม่ต้องมีความท้าทายในการไปเล่นลีกนอกประเทศตรงนี้เข้าใจได้เลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ดีนะในมุมมองโอ๊คนะคือสิ่งที่ดีคือได้รับค่าตอบแทนที่เยอะนะครับก็คือนักกีฬาเกาหลีเนี่ยก็คือรวยได้เลยนะนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยแต่ครับมันก็เป็นดาบสองคมครับเพื่อนๆพอพวกเขาเล่นกันอยู่แค่ภายในประเทศครับการปรับตัวเนี่ยมันก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรครับการไปเจอวอลเลย์บอลเทคนิคใหม่ๆพวกเขาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาเล่นอยู่ในลีกของตัวเองนะครับแต่ถ้าพวกเขาเล่นญี่ปุ่นบ้างไปเล่นยุโรปบ้างหรือแม้กระทั่งไปเล่นในจีนบ้างเนี่ยพวกเขาจะเจอวอลเลย์บอลสไตล์ใหม่วอลเลย์บอลสมัยที่อาจจะแบบว่ามีลูกเล่นลูกล่อลูกชนมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนแค่ในโคโววีลีกเกาหลีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครับโอ๊คมองว่าสิ่งสำคัญก็คือนักกีฬาของเกาหลีพวกเขาต้องออกไปเล่นยังต่างประเทศครับแล้ว feeling นั้นเพื่อนนะนักกีฬาต่างชาติที่เข้าไปร่วมทีมกับนักกีฬาที่อยู่ในชาติตัวเองแล้วร่วมทีมในสโมสรในบ้านเกิดตัวเองเนี่ย feeling มันคนละ feeling กันนะครับถ้าไปในฐานะนักกีฬาต่างชาติโควต้าต่างชาติเนี่ยต้อง active ตลอดเวลาครับเพื่อนๆแต่โอเคแหละการเล่นในโคโววีลีกเขาก็ active ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับเพราะฉะนั้นมองว่าเกาหลีต้องปล่อยนักกีฬาไปเล่นต่างประเทศครับถึงจะ comeback กลับมาได้นะนี่โอ๊ครู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าควรลดจำนวนการแข่งขันในวอลเลย์บอลอาชีพลงฉันคิดว่ามีเกมมากมายแล้วก็มีอาการบาดเจ็บมากมายด้วยอันนี้โอ๊คแอบเห็นด้วยนะผมรู้สึกว่าพอมีเกมเยอะขึ้นเนี่ยโอ้โหในเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีตามมาด้วยนะครับคือเกาหลีแข่งกันเยอะจริงนะครับบอกว่าปรับให้เหลือสัก คือไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยเอาให้เหลือสักประมาณสามสิบแปดก็โอเคครับโอเคเนาะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเงินเดือนเกาหลีเนี่ยเยอะจริงฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยควรจะมีการหาประสบการณ์ใหม่ๆฉันคิดว่า วี เอ็น แอล ปีนี้พวกเราน่าจะชนะได้สักแมตช์หนึ่งนะ วี เอ็น แอล ปีหน้าคือสิ่งที่ตัดสินแล้วนะครับ วี เอ็น แอล ปีหน้าเนี่ยคือจะมีการเขาเรียกว่าตกชั้นแล้วนะเพื่อนๆนะครับมีการหาทีมที่ตกชั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนึกว่าเกาหลีต้องเต็มที่กับปีหน้ามากๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเราน่าจะมีชัยชนะ หนึ่งถึงสอง นัดใน วี เอ็น แอล นะฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราจะต้องทำให้ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพูดกันตรงๆทักษะของพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้แย่พวกเราควรจะทำให้ดีกว่านี้การที่อันดับโลกของเราเนี่ยสู้เวียดนามไม่ได้ฉันคิดว่าคือสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุดคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆที่เราไม่สามารถสู้ในเวทีโลกได้แบบเดิมนักกีฬาของเราเนี่ยขาดทักษะความแข็งแกร่งพื้นฐานเนี่ยเราเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเราจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยห้าปีอ่าคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราต้องมีความตื่นตัวในการลงเล่นมากกว่านี้การแข่งขันระดับนานาชาติเราต้องตื่นตัวมากกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่เป็นกีฬาสากลฉันคิดว่าพวกนักกีฬาของเราเนี่ยได้รับเงินเดือนเยอะเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นในประเทศของเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องออกไปเล่นต่างประเทศเพราะฉะนั้นครับมันไม่มีอะไรเลยที่เป็นแรงดึงดูดของพวกเขาและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากการแข่งขันในระดับประเทศเนี่ยทุกคนได้เงินเยอะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเข้ามาด้วยมันจึงไม่แปลกเลยที่นักกีฬาของเราเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์และอาจจะไม่มีความท้าทายในการไปเล่นในลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เราชนะสักแมตช์ใน วี เอ็น แอล คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีมีเกมที่มากเกินไปสุดท้ายแล้วพวกเราเนี่ยก็จะได้รับบาดเจ็บกันเองคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปีนี้เราจะแพ้เหมือนทุกเกมหรือเปล่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมฉันอยากจะชนะสักเกมนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราเข้าร่วม วี เอ็น แอล แต่เราพ่ายแพ้เราต้องกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราจะต้องทำให้เต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาพูดประมาณว่าเหมือนกับว่าเอาเมกาวาตีมาเกาหลีนะ <laughs> feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพวกเราเนี่ยจะต้องส่งนักกีฬาออกนอกประเทศและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไปเล่นเนี่ยจะชนะหรือไม่ฉันหวังว่าจะชนะสักเกมนึงและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีใต้ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแฟนๆเกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับโอ๊กว่าประเด็นที่เขาสรุปกันนะครับก็มีอยู่ไม่กี่ประเด็นประเด็นแรกเลยคือพวกเขาเนี่ยจะต้องมีนักกีฬาที่ไปเล่นต่างประเทศนะคือถ้าไม่เล่นต่างประเทศก็อย่างที่โอ๊กบอกไปครับมันเหนื่อยมากๆกับการที่จะไปลุ้นนะครับในการที่เจอกับทีมอื่นครับเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยอย่างญี่ปุ่นอย่างไทยอะไรแบบนี้ก็มีนักกีฬาไปเล่นต่างประเทศนะจริงปะเพราะฉะนั้นครับแค่ในเอเชียเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยสำหรับเกาหลีพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่ต้องให้นักกีฬาไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้ครับด้วยเงินที่เยอะที่เกาหลีอ่ะคือได้เงินเยอะที่นี่อยู่แล้วเล่นที่บ้านเกิดตัวเองอ่ะเพื่อนๆมันก็ไม่มีแรงจูงใจมากพอที่จะทำให้ออกไปนะครับอย่างที่สองเลยคือจำนวนแมตช์ที่เขามองว่าเยอะเกินไปในโคเวอร์วีลีกซึ่งอันเนี้ยแอดแอบเห็นด้วยรู้สึกว่าเยอะมากนะครับคืออย่างน้องสองเนี่ยก็เล่นเกือบเกือบสี่สิบเกมอ่ะเพื่อนๆเออมันเป็นเกมที่มันเป็นอะไรที่แข่งกันยาวนานเหลือเกินว่าถ้าเขาปรับลดลงมานะครับอย่างเจอกันเนี่ยหกครั้งนะ ปรับเหลือก็สักเจอสักห้าครั้งอ่ะห้าครั้งหรืออาจจะเหลือสี่ครั้งก็ได้เอาเป็นเลขคู่นะจะได้แบบสลับเย้าเยือนกันไปอะไรแบบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับซึ่งบอกว่าเยอะไปเยอะไปมากๆนะครับสำหรับ Cover V League แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะเขามีการถ่ายทอดสดทางทีวีเขาก็มีสปอนเซอร์มีอะไรแบบนี้พอมาในเรื่องของเรื่องของธุรกิจด้วยมันก็พูดกันลำบากเพื่อนๆมันก็พูดกันลำบากคือเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ทั้งในภาคธุรกิจแล้วก็ในภาคของนักกีฬาด้วยนะครับอ่ะหลักๆใหญ่ใจความคงจะเป็นสองเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีใต้ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนการเจอกับทีมชาติไทยครับบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ดุเดือดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเกาหลีใต้ยุคใหม่เนี่ยเพื่อนนะไม่ได้เน้นบอลโครงสร้างอย่างเดียวนะครับพวกเขาก็มีบอลเร็วบอลสูตรเข้ามาเล่นกับทีมชาติไทยด้วยเหมือนกันนะครับเท่าที่แอดดูเนี่ยเข้าไปส่องๆมาจากการซ้อมอะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวังไว้ให้ทีเหมือนกันนะครับแต่โอก็ยังเชื่อว่าทีมชาติไทยของเรายังคงดูดีกว่านะครับอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับ